สวัสดีครับผมกินเที่ยวคุยกับกั๊มครับตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าสน.พระพาชัยครับวันนี้ผมจะมาแก้ปีชงแล้วผมมีพี่ๆมาด้วยเขาบอกว่าวันนี้เราจะไปแก้ปีชงกันแล้วจะหาร้านอร่อยกินกัน จากสน.นะครับเดินเข้ามานิดหนึ่งตรงนี้จะมีชื่อว่าตอกอนุวัฒน์ครับ ก็คือเดินเข้ามาในซอยตรงนี้เขาบอกว่าจะมีร้าน เป็นบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดที่แบบว่าเขาจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำ ปกติก๋วยเตี๋ยวหลอดต้องใส่ซีอิ๊วดำใช่ไหมอันนี้เขาจะไม่ใส่แล้วก็บอกว่าร้านนี้จะเป็นอีกหนึ่งร้านที่เฮียหยงผู้ชื่อเลยนะเฮียหยง My Eating Diary ชอบกินมากก็ให้พี่ๆก็พามากินว่าร้านเนี่ยที่แบบว่าเป็นหนึ่งในดวงใจของเฮียเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่วันนี้เฮียไม่ได้มานะคิดถึงเฮียเสมอนะครับจุ๊บจุ๊บ ผมผมขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอได้ไหมครับ ขอบคุณนะครับ เมื่อกี้พี่เจ้าของร้านนะครับก็บอกว่าที่ร้านเขาเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยก็คือจะมีสองเส้นก็คือจะมีเป็นเส้นเส้นใหญ่แบบนี้นี่เส้นใหญ่ อย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีแบบว่าเป็นเส้นหมี่ ซึ่งเขาบอกว่าของที่ร้านเขาเนี่ยจะไม่แบบว่าไม่มีซีอิ๊วดำใส่แต่ว่าจะเป็น เป็นซีอิ๊วของทางร้านนี่เส้นหมี่อันนี้คือเส้นหมี่หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้ผมสั่งมาเป็นแบบว่าผสมสองเส้น เลอะเทอะนิดหนึ่ง แล้วเอาใส่สองเส้นเลยอันนี้ชามเนี่ยห้าสิบบาท คลุกดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราขอลองชิมหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าที่ร้านเขาเนี่ยคือขายมาตรงนี้คือถือว่าเป็นรุ่นที่สามของที่ร้านแล้วนะขายมานานมากอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เข้ามาในซอยเนี่ยครับก็จะเจอ แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าร้านเขาอะตอนนี้ไม่ให้เป็นร้านลับเพราะว่ามีรายการมีช่องคนมีมารีวิวเยอะแยะเลยถือว่าใครมาเนี่ยอันเนี้ยคืออยากให้เข้ามาลองชิมดูได้ขอชิมเลย อืม อร่อยอ่ะ อร่อยแบบว่าไม่ต้องปรุงอ่ะคือก็มีน้ำส้มให้นะแต่คือผมมองว่าอันเนี้ยสำหรับผมอ่ะไม่ต้องปรุงเพราะว่ารสชาติที่เนี่ยเขาจะออกหวานอยู่แล้ว ถั่วงอกสด เส้นทุกอย่างเนี่ยคือนึ่ง และมันเข้ากันดี แบบนี้ คำโตๆแบบนี้นี่ แบบนี้เลย ข้างๆเนี่ยมีคนมาแซวด้วยว่าไปไหนกันมาจ๊ะ อยากบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ อืม ตัวเครื่องก็คือตัวเครื่องเหมือนทั่วไปครับก็คือจะมีมีแบบเป็นเบทาโก้ มีกุ้งแห้งมีอะไรพวกเนี้ยผสมใส่อยู่ อืม ถ้ามาแถวนี้ สำหรับร้านนี้ผมมองว่าแวะมาได้ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับหลังจากที่เรากินร้านอร่อยอิ่มแล้วหนึ่งร้าน เราก็จะไปที่มูลนิธิปอเต็กตึงครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดแรกสำหรับการที่เราจะมาไหว้ปีชงของวันนี้นะครับ ก็จากร้านเดินมาเนี่ยออกมานิดเดียวเนี่ยผ่านหน้าสอนอ สอนออยู่ฝั่งนี้เนี่ยครับแล้วก็เดินไปนิดนึงนู่น ปอเต็กตึงอยู่นู่น ไปไหว้เจ้าดีกว่าปะ พี่แฟรงค์บอกว่าจุดที่สองที่เราจะไปนะครับคือบนดาดฟ้าของ โรงพักพระพาชัยข้างบนมีใครนะ
ศาลเจ้าอ่า
มีศาลเจ้าอยู่ ชื่อชื่อว่าอะไรอ่ะพี่
ยี่กอฮงเนี่ยที่ นี่แหละ
อ่า นี่คือศาลเจ้าของยี่กอกงที่เราจะขึ้นไปไหว้ข้างบนของโรงพักพระพาชัยนะครับใครมาตรงจุดนี้คืออยากจะมาไหว้ปีชงอะไรเงี้ยแนะนำว่าจากฝั่งตรงข้ามให้เราข้ามมาที่ฝั่งโรงพักด้วย เดี๋ยวเราไปข้างในดีกว่า จากจุดของสอนอตรงนี้คือจะมีบันไดอยู่ค่อนข้างเล็กๆนะครับอันนี้เราจะเดินบันไดขึ้นไปบนชั้นดาดฟ้ากัน ขอบขอบพระคุณครับ พี่ ตำรวจบอกให้ขึ้นลิฟต์ไปตรงกลางมีลิฟต์ไม่ต้องเดิน อ่ามีลิฟต์ ขึ้นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามีลิฟต์ คือปกติก็มาไหว้นะแต่ว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่ไม่เคยไหว้มาก่อนเลยข้างบนเนี่ยเขาจะมีชุดให้ไหว้ชุดหนึ่งราคาประมาณหนึ่งร้อยบาทแล้วก็เขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยแบบว่าบอกว่าเฮ้ยต้องไหว้ที่จุดนี้จุดนี้จุดนี้นะคือมีคนบริการหมดเลยและที่นี่จะบอกว่าคนจีนคนจีนแบบคนจีนแผ่นดินใหญ่ขึ้นมาไหว้เยอะมากเขามามูที่นี่กันหนักมากเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมาโปรเจกต์ตึงแล้วจุดที่สองอยากให้ข้ามมาที่นี่อันเนี้ย สำหรับคนที่ไม่เคยรู้อย่างผมบอกเลยว่าอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์และเข้ามามีลิฟต์ไม่ต้องเดินเหมือนตอนขึ้นมาตอนแรกนะครับโอเคเราจะไปที่จุดต่อไปเลย พอเป็นช่วงที่ใกล้ตรุษจีนจะบอกว่าในซอยข้างๆวัดมังกรเนี่ยคึกคักมากแล้วก็พอเราเดินผ่านมาเนี่ยตรงนี้จะมีจกโต๊ะเดียวอยู่แล้วก็ที่หน้าร้านเขาเนี่ยตอนนี้ก็คือจะมีเป็นเกี๊ยวกุ้งลวกกับกระเพาะปลาน้ำแดงซึ่งบอกเลยว่าไหนๆก็ผ่านมาแล้วสักชามหนึ่งเติมกำลังก่อนที่จะไปวัดมังกรต่อดีกว่า เอากระเพาะปลาถ้วยหนึ่งครับผม แล้วก็เอาเอ่อเกี๊ยวกุ้งลวกครับ ทานนี่เลยครับผมขออนุญาตถ่ายนะครับ ไหนๆก็ผ่านมาตรงซอยข้างวัดมังกรแล้วถ้าเราจะไม่แวะจกตัวเดียวก็เป็นเป็นไปไม่ได้ อันนี้ก็คือเกี๊ยว ชิ้นเท่านี้ อันนี้มีให้เลยแบบนี้ หอมอ่ะ อืม มันมีกุ้งแบบนี้ อืม เออแต่มันไม่ใช่แค่มีกุ้งนะครับปรุงรสชาติมาอร่อยอ่ะ แล้วเนี่ย
กระเพาะปลาค่ะกระเพาะปลามีไก่
ตัวนี้ก็คือกระเพาะปลาของร้านจกโต๊ะเดียวที่แบบว่า
อ่า ขอบคุณครับ
ชิ้นนี่ ใหญ่ๆมาแบบนี้ กระเพาะปลาชิ้นใหญ่อ่ะ มีเนื้อไก่แบบใส่กันจริงจังอ่ะ
อืม
ช่วยช่วยช่วยโกยหน่อยมีไข่ด้วยเอ้า โห โหน่ากินนะ ชิ้นแบบนี้เลยอืม
ถามว่ามี
นี่คือกระเพาะปลาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นี่ มีชามให้แบ่งนะครับผม อืม กระเพาะปลาชิ้นใหญ่อ่ะ อืม สดมาก จากชุดเมื่อกี้นะครับทั้งหมดก็คือ อย่างละหนึ่งร้อยบาท ก็ สองจานก็ สองร้อยบาทโอเค ต่อไปเราจะไปที่วัดมังกรกันต่อ ตอนนี้ประมาณ เกือบบ่ายสองโมงแล้ว ครับ อันนี้เผื่อใครยังไม่ทราบนะครับคือจะบอกว่า ทางเข้าวัดมังกรทางด้านถนนเจริญกรุงเนี่ยเขาปิด เขาจะให้เราเข้ามาทางซอยข้างๆแทนแล้วจากบริเวณซอยข้างๆเนี่ยเราสามารถเข้ามาที่วัดมังกรได้แล้วก็บริเวณนี้ ก็คือจะมีป้ายบอกงี้ว่าเนี่ยคือทางเข้าวัด แบบนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ข้างในก่อนดีกว่าไป เฮ้ยอันนี้ชอบมากคือเขาจะมีลูกศรที่บอกเลยว่าจะทำอะไรบ้างอย่างเรามาแก้ปีชงเดินตามลูกศรสีเหลือง นี่ผมขอโทษแล้วแล้วยังไงต่อ
อ่าเขียนชื่อนามสกุลด้านในอะครับผม
อ๋อ แล้วก็
แล้วก็เข้าไปตามลูกศรครับ ไทยสวยอยู่ด้านในครับ
อ๋อด้านในโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็คือจะมีแบบนี้มาให้เราให้กรอกชื่อนามสกุลแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ด้านในกัน ก็คือใครวัดมังกรนะครับก็จะมีชุดให้ก็คือเราไปตามเส้นสีเหลืองตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็คือเข้าไปแล้วก็ทำบุญเขาก็จะบอกว่าให้คุณเขียนชื่อทุกอย่างแล้วก็เอาไปปัดตัวสิบสองครั้งตรงจุดปัดตัวของเทพเจ้านะครับหลังจากที่เสร็จแล้วจากวัดมังกรเราจะดูว่าพี่ๆข้างหลังเนี่ยเขาจะพาเราไปที่ไหนต่อโอเคไปต่อดีกว่า
ครับผม Sausage ด้วยเหรอครับ โอเค Beef and sausage นะครับผม
เดินออกจากวัดมาครับผมเดินตรงมาเลยจากประตูวัดที่เราเดินออกมาตรงเนี้ยก็จะมีร้านข้าวแกง อยู่ฝั่งนี้ ข้าวแกงเก้าอี้ดนตรีที่ใครๆบอกว่ามาแถวนี้ต้องมาแวะกินเดี๋ยวขอสักจานหนึ่งก่อนค่อยเดินทางต่อดีกว่าเอาแกงเนื้อกับกุนเชียงครับ
เนื้อเชเอาอะไรครับคนต่อครับ เอาเจ็ดหมูเชียงข้าวเยอะ
ขอบคุณครับ นั่นเป็นข้าวแกงเก้าอี้ดนตรีที่แบบว่า คนเยอะมากๆอ่ะเหมือนเดิมเดี๋ยวหาที่นั่งกินก่อน ไม่มีที่นั่งกิน จะเดินชนไหมเนี่ยมีนักท่องเที่ยว มีสารพัดแต่ไม่มีที่นั่งกิน พี่ ผมไม่มีที่นั่งกินว่ะ ผมยืนกินดีว่ะ ไม่มีที่นั่งกินอ่ะ ข้าวแกงเก้าอี้ดนตรีเจ๊กปุ้ยครับอันนี้ ชามนี้ห้าสิบห้าบาท อันนี้เป็นแกงเนื้อ อืม หอมอ่ะ ดูข้างหลังนะเก้าอี้ดนตรีเก้าอี้เต็มแล้วไม่เป็นไรยืนกิน ดูคนต่อแถว ถ้าฝั่งเนี้ย ฝรั่งเต็มเลยอ่ะ หนูต้องมีทัวร์มา เออ ก็ จะบอกว่าเนื้อเขาก็ยังอร่อยเหมือนเดิมรสจะชนไหมเนี่ย ก็กุนเชียง หั่นมาแบบนี้ อืม อร่อยอ่ะ คือไหว้เจ้าเสร็จแล้วก็แวะเอามากินตรงนี้ก็อร่อยโอเคเลยอ่ะ อืม ใครว่าไงไม่รู้แต่ผมว่า อร่อยนะ เราเดินทางต่อดีกว่าว่าจะไปไหว้ที่ไหนต่อ พอเข้ามาในตลาดเก่าตรงนี้มีศาลเจ้าเหล่งบวยเอี๊ยะนะครับผมจะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆแบบนี้ อันนี้คือจุดต่อไปที่ถ้าเกิดคุณแวะมาเพื่อจะ ไหว้ขอพรแก้ปีชงใน Yaowarat ในตลาดเก่าแวะเข้ามาได้ สวยงามมากครับผม ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวเข้าไปไหว้เจ้าแป๊บหนึ่ง เจ๊หม่วงซุยครับออกมาจากที่ศาลเจ้าแล้วยังไงเนี่ยผมแนะนำเลยเดินออกมาอยู่ซ้ายมือนิดนึงไม่มีขนมจีบแบบเนี้ยแล้วก็มีแบบนึ่งเนี้ยอร่อยมาก อันนี้พร้อมกินสี่ชิ้นห้าสิบห้าบาท อืม อร่อยอ่ะ ดูไงนะ แบบเนี้ยอืม
โอ้ว้าว
อร่อยมาก พอดีคือตลาดเก่าเนี่ยจะมีของกินเยอะมากครับอย่างร้านขนมจีบอันเนี้ยที่ซื้อมา <coughs> บอกเลยว่าอันเนี้ยคืออร่อยจะเป็นแบบนึ่งหรือแบบทอดที่เป็นลูกชิ้นอย่างนี้ก็ได้ เขามีซื้อกลับไปฝากแม่ที่บ้านด้วย คือที่เนี้ยเขาจะทำขนมจีบเป็นแบบว่าเหมือนแบบ เอามาตัดอะ ตัดเป็นชิ้นๆๆๆๆอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่กล่องเขาขายมาประมาณห้าสิบหกสิบจะเจ็ดสิบปีได้ครับอยู่ในตลาดเก่าตรงเนี้ย ร้านเนี้ยผม confirm ว่าอร่อยแน่นอน พอเราเดินทะลุในฝั่งของตลาดเก่ามาครับข้างหน้าก็คือจะเป็นศาลเจ้าพ่อกวนอูครับ ก็เดินทะลุมาข้ามทางม้าลายมาเลย เราเดินเข้าไปในตลาดข้างในอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูกันต่อ จาก ศาลเจ้าเจ้าพ่อกวนอูครับเดี๋ยวเราจะออกไป ทางซ้ายมือไปทางทรงวาด เราจะไปไหว้เจ้าต่ออีกที่หนึ่งตรงทางทรงวาดครับ เราเดินไปทางซ้ายมือก็ไปทางด้านนู้นได้ก็จะ เจอ สิ่งเราจะไปคือฝั่งนู้น คุณครับผม คือออกมาจากศาลเจ้ากวนอูนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายมานิดนึงตรงมีสามแยกตรงนี้จะมีร้านก๋วยจั๊บอยู่ร้านหนึ่งตรงนี้เขาตั้งชื่อว่าเป็นก๋วยจั๊บคนสวยครับคือเขาบอกว่านอกจากที่เจ้าของร้านจะเป็นคนสวยแล้วก็คือรสชาติของก๋วยจั๊บที่เนี่ยบอกว่าอร่อยมากอยากรู้ว่าอร่อยขนาดไหนคือต้องเริ่มจากอันนี้ครับอันนี้คือหมูกรอบ หัวใจของก๋วยจั๊บสำหรับผมคือหมูกรอบ อืม หมูกรอบอร่อยมากอ่ะ อืม
นี่เอานี่ไปดู
แล้วก็อันนี้เป็นเต้าหู้กับเครื่องใน ที่ขอชิมหน่อย อืม
ช่วงก่อนแม่ผมเดินทุกวันเลย เป็นเนี้ย
เป็นน้ำซุปเครื่องพะโล้จะบอกว่าทุกอย่างมันดูเข้ากันหมดเลย ใครมาไหว้เจ้าแล้วผ่านตรงร้านก๋วยจั๊บ แม่ค้าคนสวย นี่ แม่ค้าคนสวยอยู่ฝั่งนู้น
ทอนสิบห้าบาท
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ของพี่ร้อยห้าบาทค่ะ
ก็คือมีเกาเหลาหนึ่งชามนะครับแล้วก็มีน้ำหนึ่งแก้วทั้งหมดแปดสิบห้าบาท บอกเลยว่าร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมชอบมากินกับคุณแม่สมัยก่อนเวลาที่จะมาสำเพ็งใครแวะมาไหว้เจ้าไหว้เจ้าหรือมาสำเพ็งก็คือมาแวะตรงนี้ได้เดี๋ยวเราจะไปทางถนนทรงวาดครับจากตรงนี้เนี่ยเราจะเลี้ยวซ้ายไป ทางนู้น ดีกว่าอ่ะน้องมา ก็คือถนนที่เขาขายพวกอุปกรณ์รองเท้าเครื่องหนังพลาสติกกันอะไรเนี้ยตรงแถวๆสำเพ็งตรงนี้จะบอกว่าก็ยังมีรถเยอะแยะอยู่นะครับก็ยังมีความจอแจ อยู่อะไรประมาณเนี้ยเดินก็ระวังมอไซค์หน่อยแต่เห็นแล้วรู้สึกว่าเออก็ดีนะเพราะว่าเหมือนแบบว่าทุกอย่างมันแบบว่ามีคนเยอะขึ้นช่วงนี้แล้วก็ในเนี้ยนักท่องเที่ยวเยอะมากยังไงก็ลองมาเดินเล่นดูก็ถือว่าเป็น one day trip อีกหนึ่งวันสำหรับไหว้เจ้าที่ดีเหมือนกันนะครับกล้องนี้คือซอยวนิชหนึ่งนะครับหรือว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีป้ายเขียนว่าตรงนี้คือทรงวาดเดินทะลุออกมาทางทรงวาดแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปทางเนี้ยเพื่อที่จะไปวัดเกาะกันเดินต่อดีกว่าไป ที่นี่เราจะมาไหว้อะไรอะพี่
คุณแม่บุญเรือนด้วยแล้วก็ เซียนแปะโลงสีอ่า
โอเค
แล้วก็เนี่ยด้านหลังเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ก็เอาเป็นว่าที่วัดเกาะตรงนี้นะครับเราก็ได้มาไหว้ทุกอย่างเสร็จแล้วแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่เราขึ้นไปดูข้างบนนะครับก็มีหลวงพี่มากวักมือเรียกก็ทักว่าเอ้ย เป็นดาราหรือเปล่าเลยบอกว่า เออเป็นหน่อยหนึ่ง เมื่อนานมาแล้ว หลวงพ่อเลยบอกว่าอ่ะงั้นเรามาถ่ายรูปคู่กันหน่อยอันนี้เป็นรูปที่ถ่ายคู่กันกับหลวงพ่อนะครับลงมันที่ระลึกว่าหลวงพ่อไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ขอถ่ายรูปคู่ไว้ก็สำหรับวันนี้ก็คือการไหว้ปีชงแล้วก็หาของกินรอบๆวัดที่เราไปไหว้